สมัยศึกษาสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูอนงเทพชุนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พบกับทีมงานอนุบาลทุกคนเลยค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยววันนี้พี่น้องมีอะไรมาฝากเด็กๆนะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้หน่วยอาหารดีมีประโยชน์กันเลยค่ะลูก ลูกๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครูพี่น้อ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง
ง
ขอเชิญนั่งเลยค่ะลูก
นั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฉันทำไมอ่ะแล้วเธอไม่รู้เรื่องเลย
ปูเป้นั่งให้เรียบร้อยนะคะ
นั่งนั่งนั่งเอมมี่
ค่ะค่ะคุณครู
เดี๋ยวนะคะก่อนอื่นนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเช็คชื่อนักเรียนก่อนค่ะ นักเรียนพร้อมไหมคะพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วเตรียมตัวฟังชื่อตัวเองด้วยนะคะ
พร้อมค่ะคุณครู
น้องอนุบาลหนึ่งก่อนนะคะปูเป้มาไหมคะ
มาค่ะคุณครู
ค่ะ น้องเอมมี่มาไหมคะ
มาค่ะคุณพี่น้อง
เอมมี่น่ารักมากเลยเอามือวางตักเลยค่ะลูก ต่อไปอนุบาลสองดาด้ามาไหมคะ
มาค่ะคุณครู
อย่ามานั่งคุยนะลูก
หลับค่ะคุณครูหลับ
โรซี่มาไหมคะ
มาค่ะ
โรซี่มาค่ะ อนุบาลสามวันนี้มากันครบไหมนะ
ครบค่ะคุณครูคุณครูถามทำไมเหรอคะ
ครบใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้มาไหมคะ
มาค่ะคุณครู
ค่ะเก่งมากเลยค่ะ เอลซี่มาไหมคะ
มาค่ะ
มาค่ะ ถ้ามาพร้อมแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนกันเลยไหมคะลูก
เรียนอะไรดีคะคุณครูวันนี้
เอ๊ะวันนี้พี่น้องมีอาหารมาฝากเด็กๆด้วย
อะไรคะคุณครู
หยุดก่อนหยุดก่อน เดี๋ยวไปนั่งก่อนปูเป้
ไปนั่งก่อน
ตอนนี้ยังไม่บอกก่อน ก่อนที่เราจะเรียน เรามาทำความรู้จักทักทายกันก่อน วันนี้พี่น้องให้ลูกท่องคำคล้องจองให้พี่น้องฟังก่อน อาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนหน่วยอะไรนะ เรียนหน่วยอะไรนะคะ เด็กๆจ๋า
หน่วยอะไรหน่วยอะไรอะเอมมี่หน่วยอะไร
หน่วยอะไรคะลูก
อ๋อ
แล้วนะ
หน่วยเพื่อนค่ะคุณครู
ดาด้าบอกว่าหน่วยเพื่อนปูเป้ก็บอกว่าหน่วยเพื่อน พูดให้ดังๆหน่อยค่ะ
หน่วย
เดี๋ยว ดาด้า
จ๋า
เรียนหน่วยอะไรคะลูก ดังๆเลยค่ะ
หน่วยเพื่อนค่ะ
ตอบดังๆลุกขึ้นไปยืนด้วย
หน่วยเพื่อนค่ะ
ตบให้ดาด้าคนเก่งหน่อยค่ะ เยี่ยมมาก ต่อไป ถ้าแบบนั้น ลูกๆยืนขึ้นเลยค่ะ ท่องคำคล้องจอง
คุณครูให้ทำอะไรคะ
เพื่อนจ้าเพื่อนจ๋า
อย่าเบียดกัน
พร้อมหรือยังคะอย่าเบียดกันนะคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว คุณครูจะให้สัญญาณนับ1 2 3นะคะลูกวางไว้ก่อนค่ะลูกจ๋า
ตบมือไหมคะคุณครู
ตบมือด้วยค่ะ1 2 3เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า
เพื่อนจ๋า มาเล่นด้วยกัน
มาเล่นด้วยกัน
มีอะไรแบ่งปัน เล่นกันดีดี
คุณครู
คุณครูน่ารัก ทักทายนักเรียน
นักเรียนด้า
สอนให้อ่านเขียน
เป้
พูดจาเพราะหู
เข้ามาใกล้ไม่คน
ไม่สนดื้อด้าน อ่อนหวานเหมือนครูหนูได้เรียนรู้
ลูก
เป็นเด็กดีเอ้ย
เยอะมากเป็นเด็กดีเอ่ยทำมือยังไงคะลูกเอาใหม่
แบบนี้ค่ะ
ยกมือขึ้นมา เอาใหม่1 2 3
เป็นเด็กดีเอ้
เป็นเด็ก ดี
ใช่ให้ท่องใหม่จ้า
ย
อ๋อต้องไปเหรอคะคุณครูคะ
ใช่แบบนี้ไม่พร้อมกันคุณครูไม่เอา
อ๋อนี่ครูนุ่งกระโปรงสวยนี
จ้าเก่งจ้าลูกเก่งมากเลยลูกยืนนิ่งๆนะคะลูกลูกจ๋า1
่
2 3
เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า
ครับ
มาเล่นด้วยกัน มีอะไรแบ่งปัน เล่นกันดีดีคุณครูน่ารัก ทักทายนักเรียน สอนให้อ่านเขียน พูดจาเพราะหู ไม่สนดื้อด้าน อ่อนหวานเหมือนครู หนูได้เรียนรู้ เป็นเด็กดีเอ้ย
เยี่ยมมากตบให้คนเก่งหน่อยค่ะ แต่น้องเอมมี่กับ ปูเป้นี่ไม่น่ารักเลยสองคน
ไม่ใช่หนูค่ะ วันวันค่ะ เล่น
วันนี้
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะคุณครูเห็นไหมหนูยืน
วันนี้วันนี้ผักค่ะ
อ้าว
เฉย
ค่ะ เพื่อนกันเขาบอกว่า
เอาซี่นั่งลงค่ะ
ไม่เล่นกันดี
โนซี่นั่งลงวันนี้นั่งลง
ขอบคุณค่ะแล้วแม่เรานั่งเหรอ
ๆขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะเก่งมากเลยเห็นไหมวันนี้เขารู้จักขอบคุณค่ะ
แล้วหนูล่ะคะสามคนนะคะคุณ
ดาด้านั่งลงค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
เอมมี่นั่งลงค่ะลูก
โอ้เราคนสุดท้ายอีกแล้ว
เดี๋ยววันนี้ให้ปูเป้ยืนก่อน เอ๊วันนี้พี่นงมีอะไร
เ
เธอแหละชอบแกล้งเรา
มาฝากปูเป้ด้วยปูเป้
ค่ะคุณครู
ปูเป้นี่ทราบซนแต่ว่าพี่นงก็ยังให้ของนะเพราะว่าปูเป้ตอบเสียงดังฟังชัด
ไหนคะขอบคุณค่ะคุณครู
อ้าวพี่นงมีพี่ยีราฟมาให้ปูเป้
ขอบคุณค่ะคุณพี่นง
แต่ว่าปูเป้ถ้าปูเป้ได้ยีราฟไปแล้วปูเป้ต้องมาให้เรียบร้อยนะ
ได้ค่ะคุณพี่นง
โอเคค่ะปูเป้รับไปเลยค่ะ
เย้
เอาคืนเลยเห็นไหมนี่นิสัยไม่ดีค่ะคุณครู
เอานั่งลงค่ะปูเป้ แล้ววันนี้ฟังนะ วันนี้พี่นงมีอาหารมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ
ชอบไหม
เด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อม
วันนี้
พร้อมค่ะ
ค่ะ
พี่นงเรียนอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายกับอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะลูก
นี่บ้านเรามี
ลูกหันหน้ามาหาพี่นงก่อนค่ะ
ค่ะคุณครู
บ้านเรามี
ข้อหนึ่งนักเรียนสามารถ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย กับนักเรียนได้ถูกต้อง ต่อไปข้อ 2 นักเรียนสามารถตอบคำถามที่พี่นงยกให้ลูกดูนะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ซื้อมาให้ลูกดูว่าอาหารชนิดนี้มีประโยชน์ คือบอกความแตกต่างอีกชนิดหนึ่งไม่มีประโยชน์สองอย่างนี้นักเรียนสามารถตอบคำถามได้ถูกต้อง นี่คือจุดประสงค์ของคุณครู นักเรียนจำได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
จำได้ค่ะ
เก่งจังเลยเอลซี่ไปช่วยตอบให้เพื่อนๆฟังหน่อยข้อที่หนึ่งว่าอะไร
คุณครูบอกว่า
ข้อหนึ่งอะไรคะลูก
ข้อ 1เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ
ถูกต้องค่ะตบมือให้เอลซี่หน่อยค่ะ
เชิญค่ะ
เอลซี่ไปนั่งเลยค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปข้อ 2วันนี้เก่งมากเดี๋ยววันนี้พี่น้องมี
วันนี้เราตบมือให้เธอนะ
วันนี้ลุกขึ้นยืนเลยค่ะลูกหันหน้าไปทางโน้นค่ะ
ได้นี้ใช่ไหมคะ
วันนี้อยากเอาใช่ไหมได้เดี๋ยวพี่นงให้ไม่ต้องกลัว
จะถือไปเลยไม่ได้เหรอคะคุณครู
ได้ค่ะลูกได้ค่ะ วันนี้ตอบดังๆเลยค่ะลูกดังๆ1 2 3ดังๆเลยค่ะ
เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ได้ค่ะ
โอ้ถูกต้อ
ว้า วตบมือวันนี้หน่อยค่ะเยี่ยมมากเอาวันนี้เชิญนั่งเลยค่ะ
ง
เมื่อเราเรียนรู้จุดประสงค์เสร็จแล้วนะคะ วันนี้
ไหนคะ
นั่งนิ่งๆก่อนค่ะลูกวันนี้นะคะ พี่น้อง มีอาหารมาให้เด็กๆดูก่อน จานแรกนะคะ พี่น้องจะให้ปูเป้เอาไปให้เพื่อนๆดู
ได้ค่ะคุณครูค่ะ
เดินแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆดูทุกคน ว่าในจานนี้มีอะไร แล้วช่วยตอบเพื่อนๆด้วย
ได้ค่ะ
อาปูเป้เดินไปให้เพื่อนๆดูนะคะ
เดี๋ยวเพื่อนๆรอนะเดี๋ยวเราเอามาให้ดู
ฝากเราไว้ก็ได้
เพื่อนๆจ๋ามือวางตักหน่อยค่ะลูก
เดี๋ยวเราไปเริ่มดู
ฝากเราไว้ก็ได้
เอา ให้เพื่อนๆทางบ้านดูด้วยนะ ให้น้องอนุบาล1น้องอนุบาล2น้องอนุบาล3ดูด้วยค่ะ แล้วปูเป้ช่วยบอกน้องอนุบาล1น้องอนุบาล2น้องอนุบาล3ด้วย ว่าในจานนี้มันคืออะไร
เธอเห็นไหมอะไร
ปูเป้ขา
คะครู
ปูเป้บอกน้องที่ทางบ้านก่อนค่ะลูก
อ๋อ น้องๆดูนะคะอะไรอยู่ในจานข้าวเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมคะ
เอาเพื่อนๆช่วยตอบสิคะ
มี ช่วยตอบหน่อยค่ะอะไรคะ
ข้าวค่ะ
มีเสียงกระซิบตอบมาว่าเป็นข้าว
อะไรนะคะ
เป็นข้าว
ข้าวใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้
เอาปูเป้ส่งให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ
พวกเธอดูนะ เห็นไหมนี่อะไรเธอ
เพื่อนๆในห้องช่วยกันดูนะ
ข้าวนี่อะไรจ๊ะ
ข้าวค่ะ
รู้จักได้ยังไงอ่ะข้าว
เราเคยกินไง
อ๋อคนถือใช่ไหม
ปูเป้ขาเวลาส่งปูเป้ให้เพื่อนดู
อ๋อให้เพื่อนถือเหรอคะคุณครู
ให้เพื่อนดูนะคะ
จับดู
เพื่อนจะได้เห็นชัดปูเป้
เลยเราเคยเห็นเรากินแล้ว
ใช่ค่ะเรากินแล้วด้วยพี่
ปูเป้ขา
กินได้คะ
ปูเป้ซูมให้เพื่อนๆเห็นหน่อยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตอนนี้เราไม่ดมก่อนนะเราดูอย่างเดียวนะคะลูก
โอ้ยนี่แต่ว่าที่บ้านเรามันเป็นสีม่วงนะบ้านเราไม่มีสีนี้อ่ะ
เหรอทำไมหรอไว้สี
จ้า ข้าว
ใช่
ม่วง
มันมีหลาย
บ้านเรา
นะคะ
ชนิดค่ะปูเป้อันนี้เขาเรียกว่าข้าวสวยพูดดังๆเลยค่ะลูก
ไม่มี
ข้าวสวย
ข้าวสวยค่ะ
ค่ะอีกเที่ยวหนึ่งค่ะลูกข้าว
ข้าว
ข้าว
สวย
สวย
สวยค่ะ
ค่ะข้าว
ค่ะ
คุณครู
สวยคือข้าวที่เขาหุงเสร็จแล้ว
นี่ค่ะคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะ
พร้อมที่เด็กๆจะรับประทาน เรารับประทานข้าวสวยอย่างเดียวได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะคุณครูขา
ทำไมอะคะ
เพราะว่าที่บ้านหนูต้องมีกับข้าวด้วย
เมื่อกี้รู้จักข้าวกันไปแล้วนะคะลูกนะคะ ต่อไปเดี๋ยวน้องดาดา ช่วยมายกจานนี้ให้เด็กๆ
ค่ะ
ที่อยู่ทางบ้านน้องอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3ดูนะคะลูกดาดา
ค่ะ
ไปส่งให้น้องเห็นชัดๆเลยลูกดาด้าให้น้องเห็นเลยลูก ดาด้ายกขึ้นมาเลยค่ะให้น้องดูหน่อยค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะน้องอนุบาลหนึ่งนะคะแล้วก็พี่อนุบาลสองค่ะแล้วก็พี่อนุบาลสาม เอ๊ะ อะไรคะเด็กๆ
ดาด้าพูดดังๆเลยค่ะเด็กๆไม่ได้ยินนะคะ
นี่คือผัดผักอะไรเอ่ย
ได้ยินไหมครู
เอ๊ะ
นักเรียนนั่งให้เรียบร้อย
อะไรคะลูก
ก็ไม่ได้ยินอะค่ะคุณครูค่ะ
ไม่ได้ยินใช่ไหมคะนี่คืออะไรคะ เดี๋ยว ดาด้าจะพาไปให้เพื่อนๆในห้องดูนะคะ
เดี๋ยวดาด้าจ๋าให้น้องที่อยู่ทางบ้านส่งไปอีกรอบหนึ่งลูก
ค่ะ
ดูเขาเรียกว่าผัดผักค่ะผัดผักมีผักกะหล่ำปลี
ค่ะ มี
มีไข่แล้วก็มีเนื้อหมูค่ะดาด้าตอบให้น้องดังๆเลยค่ะลูก
ค่ะมีผัดผักกะหล่ำปีค่ะมีเนื้อหมูนะคะแล้วก็มีไข่ด้วยนะคะ ต่อไป เดี๋ยวน้อง
ดาด้า
ค่ะ
ให้เพื่อนๆในห้องดูด้วยค่ะ
เธอมา
ช้าๆลูกช้าๆดาด้า
นี่น่ากินจังเลยดาด้า
ดูให้ดีนะลูกเดี๋ยวพี่นงจะถามนะว่ามีอะไรอยู่ในจานด้วยนะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้ดูที่ดูบ้าง
น้องจ๋าไม่เล่นกันลูก
เดี๋ยวค่ะ
เป็นผักค่ะน้องๆ
ดาด้าเราดูหน่อยโอ้ยมีไข่ด้วยดาด้ามีหมูด้วยเธอนี้เธอเห็นไหม
วันนี้ดูยังคะวันนี้ดูเสร็จส่งให้คุณครูพี่นงได้เลยค่ะลูก
ยังไม่ได้ดูเลยค่ะคุณครูค่ะ
วันนี้อะไรคะลูกวันนี้ตอบดังๆหน่อยค่ะลูก
วันนี้ผัดผักผัดกะหล่ำปีอะค่ะใส่ไข่ใส่หมูอะค่ะคุณครู
ว้าวตบมือวันนี้หน่อยค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะ
เอากลับบ้านได้ไหมคะ
เก่งมากค่ะดาด้า
เอากลับบ้านได้ไหมคะ
ก็เก่งวันนี้ก็เก่งนักเรียนทุกคนค่ะ เวลาเพื่อนให้ลูกดูลูกต้องช่วยตอบให้เสียงดัง
นี่คุณครูไม่ตอบเราเลยคุณครูไม่ตอบเราเลย
ได้ค่ะคุณครู
โอเคค่ะขอบคุณนะคะลูก
ได้ค่ะ ค่ะคุณครู
จานต่อไปเอ๊ะ ใครหน้าที่นั่งเรียบร้อยนะ เอมมี่ค่ะลูกเอมมี่น้องที่อยู่ทางบ้านดูก่อนนะลูก เอมมี่ไปส่งให้น้องดูเลย
เธอเดินดีๆนะเอมมี่
เด็กๆคะเด็กๆเห็นไหมคะน้องอนุบาล1พี่อนุบาล2แล้วก็พี่อนุบาล3เห็นไหมคะผัดอะไรเอ่ยผัดเผ็ดอะไรคะ
เอมมี่ระวังนะลูก นั่งให้เรียบร้อยค่ะเอมมี่ดังๆหน่อยลูกเอมมี่ดังๆเลยลูก
ผัดเผ็ด หมู เดี๋ยว เอมมี่จะให้เพื่อนๆดูนะคะ น้องๆทางบ้านดูเสร็จแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ
เอมมี่ส่งให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ
โอ้โห น่ากินจังเลยเอมมี่
เผ็ดนะเผ็ดไหม
โอ้เรากินเผ็ดไม่ได้นะใช่เรากินเผ็ดไม่ได้
เผ็ดไม่ได้
เอมมี่จ๋าให้คนที่นั่งเรียบร้อยคนที่เรียบร้อยไม่ต้องให้ดูลูก
อ๋อเป็นผัดเผ็ดหมูค่ะ
จ้าให้คนที่เรียบร้อย
ผัดเผ็ดหมูดูน่ากินจังแต่ไม่กล้ากินค่ะมันเผ็ด
ทำไมล่ะดูสิ
มันเผ็ด
พี่
อ๋อมันเผ็ด
แล้วมันมีพริกด้วยค่ะ
เป้นั่งให้เรียบร้อยค่ะ
ได้มีอะไร
นี่ดูวันนี้นั่งเรียบร้อยมือวางตัก
มีผักด้วย
ได้นะคะ
ค่ะ
เรากลัวคุณครูว่าเราอยู่ใกล้คุณครูเรากลัวคุณครูว่า
ดาด้ากินได้แล้วก็ นูซี่ดาด้ากินได้ผัดเผ็ดนะ
วันซี่อะไรไม่รู้เธอดูสิวันซี่อะไรนี้
นี่
เราไม่เคยกินแบบนี้ที่บ้านเราไม่มี
คุณครูบอกว่าห้ามคุย
ไม่ได้เราไม่
วันซี่
เรากินได้
กินเอาวันเรากินได้หรอ
ค่ะ
อะไรคะลูกเนี่ยอะไรคะ
ไม่เอาเรากลัวปวดท้อง
แกงค่ะคุณครูแกง
เห็นไหม อันนี้
ไม่มีน้ำเลย
เนื้ออะไรคะลูกเนื้ออะไร
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าเนื้ออะไรเนื้ออะไรคะคุณครูคะ
เห็นไหมเดี๋ยว
เอมมี่เธอนั่งได้
ใครทายถูกใครทายถูก
หมูหรือว่าอะไร
แล้ว
ยกมือค่ะ
คะ
เอ๊ะเนื้ออะไรนะ ยกกัน3 คนเลยของขวัญไม่พอล่ะ
เธอตอบถูกเหรอ
ตอบถูกต้อง3 คนเลย เอลซี่ช่วยตอบหน่อยค่ะว่าเป็นอะไรเนื้ออะไรลูกเอลซี่เคยทานที่บ้าน
นี่
เนื้อหมูค่ะคุณครู
เอลซี่บอกว่า ผัดเนื้อหมูผัดเครื่องแกงเนื้อหมู
เธอรู้ได้ยังไงว่าเป็นเนื้อหมูเอลซี่
เราเห็นแม่เราทำที่บ้านไง
เห็นไหมคะเด็กๆเคยทานไหมคะ
เห็นตอนไหน
ตอนเช้าๆตอนก่อนจะมาโรงเรียนแล้วก็ตอน
ผัดเครื่องแกงเนื้อหมู
เธอ
จ้
เย็น
ตื่นตันเหรอเอลซี
า
ๆเรา
ไปนั่
่
ตื่นทัน
งก่อนค่ะเด็กๆบอกว่าเคยทานมันเผ็ดด้วยเหรอพี่นง ใช่หรือเปล่าคะลูก
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะต่อไปเมื่อเราเรียนรู้เรื่องอาหารเสร็จแล้ววันนี้พี่นงมีผลไม้ด้วย
อะไรคะคุณครู
อะไรนะสีเหลืองเหลืองอยู่ในจานนี้เดี๋ยวจะให้ใครพาไปเพื่อนๆที่บ้านดู
ชอบกินค่ะชอบกินชอบกิน
ใครนั่งเรียบร้อยใครนั่งเรียบร้อยอ้าวโนซี่ค่ะโนซี่ไปให้เพื่อนๆทางบ้านดูด้วยนะ
โนซี่อะไรล่ะนี้
น้องหนึ่งน้องสองน้องสามรออยู่ค่ะ
น้องๆอนุบาลหนึ่ง น้องๆอนุบาลสองและพี่อนุบาลสามนะคะรู้จักไหมเอ่ยว่านี่คืออะไร
นั่งเรียบร้อยเดี๋ยวคุณครูให้กินกล้วย
นี่เป็นกล้วยไข่นะคะลูก
ระวังค่ะ
สั่งนะคะ
ต่อไปเดี๋ยว จะพาไปให้เพื่อนๆในห้องดูนะคะ
เราวางตั้งนานแล้วไม่เห็นได้เลย
โนซี่ให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ
เธอไม่เรียบร้อย
ว้าวโนซี่
นี่เขาเรียกว่า
เรากิน เขาเรียกว่ากล้วย
รอก่อน
แต่ไม่รู้กล้วยอะไรก็ไม่รู้จัก
ไม่คุยค่ะลูกไม่คุยนะคุณครูสอนอยู่นะคะใครคุยคุณครูไม่มีรางวัลให้
อะไรเนี่ย
นี่คือกล้วย
เราไม่ชอบกิน
เอาเอมมี่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวคุณครูพี่นงให้ค่ะลูกเดี๋ยวพี่นงขอสอนให้เสร็จก่อนนะคะลูก
แล้วเมื่อไหร่คุณครูจะให้ครับพอหยิบไอ้น้องคุณครูก็บอกว่าค่อยให้พอหยิบไอ้นี้ก็ค่อยให้นี่ตกลงกันจะให้ไหม
เดี๋ยว พี่นงให้ลูกลูกนั่งให้เรียบแล้วก่อน นั่งตัวตรงตรงเอามือลงวางบนตัก เด็กๆที่น่ารัก ต้องรู้จักตั้งใจฟัง ต้องรู้จักตั้งใจดู
ตั้งใจ
ต้องรู้จักฟังคุณครู
ฟัง
เอามือลงวางตักค่ะ นักเรียนขานั่งให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะคุณครู
รอบนี้นะคะ เห็นไหมคะขนมในถ้วยนี้ ในจานใบนี้นะคะ ลูกๆที่ทางบ้านน้องอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3ไม่ควรเลือกรับประทานนะคะ เพราะว่าอาหารเหล่านี้นะคะล้วนแต่ไม่มีประโยชน์ต่อ
ได้ยินแล้ว
ร่างกายของเรา และเพื่อนๆในห้องเรียนก็เหมือนกันสังเกตดูไว้นะ มีพวกลูกอม
ปูเป้
มีอะไรอีก
ดูโนตี้หลับ
ขนมขบเคี้ยวห่อละ5 บาท หรือว่าห่อละ นอกเหนือจากนี้นะคะถ้าเป็นขบเคี้ยวนี่ห้ามรับประทานมันจะมีผงชูรสนะคะลูก
อันนี้เหรอคะคุณครู ทำไมคะครูกินแล้ว
มันมีผงชูรสค่ะ
เอมมี่
เป็นหนอนเห
ลูกนั่งให้
โนตี้หลับโน
รอคะ
เรียบร้อยนะคะ
ตี้หลับ
อ๋อค่ะ
ส่วนอาหารชนิดนี้
โนตี้หลับโนตี้หลับ
เห็นไหม
ขนมอะไรคะคุณครูไม่
เดี๋ยว ปูเป้ค่ะปูเป้พูดมากปูเป้ไปให้น้องๆที่ทางบ้านดูหน่อยค่ะ
ได้ค่ะคุณครู
ดาด้าไปช่วยก็ได้ค่ะช่วยจับให้เพื่อนดูค่ะ
ดาด้า เธอดูสิจ๊ะไปเลยเธอ
ไปกัน2 คนนะคะรีบๆเดินนะคะ
ค่ะ
ลูกน้องรออยู่ ส่งให้น้องเห็นชัดๆเลยค่ะ
ขนมอะไรคะเด็ก
พี่ดาตอบดังๆเลยค่ะดาด้า
เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะ
เห็น
เด็กๆเคยเห็นที่ไหนบ้างเอ่ยขนมอะไรคะ
นี่ค่ะ
ปูเป้ดังๆเลยค่ะลูก
นี่ค่ะ
ยกมาดูนี่ค่ะ
นี่ค่ะ นะคะเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวดาด้าแกะให้ดูได้ค่ะ
ดาด้าแกะให้ดูนะดาด้าแกะให้น้องๆดูนะคะ
ได้ค่ะปูเป้
ดาด้าจะกินใช่ไหมคะ
ดาด้าแกะช้าๆหน่อย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดาด้าแจกเพื่อนๆด้วย
อะไรดาด้าเป็นอะไร
เนี่ยค่ะ
คนละห่อ
เป็นห่อแบบนี้นะคะ
เด็กๆเห็นไหมเอ่ย
นี่ค่ะ
ใครเคยกินบ้าง
นี่นะคะ
ขนมอะไรอ่ะเธอ
เอมมี่ดูโนตี้นั่ง
ขนม บ้านเรานะเขาเรียกว่าขนมจาก
ไม่ดังค่ะไม่ดังนะคะ
อ๋อขนมจาก
นะคะ เคยกินไหมคะ
เคยกินแต่
เราเคยกินแล้ว
เราเคยกิน
ไม่ดังค่ะไม่ดังไม่ดังไม่
ลองชิมไหมคะ อ๋อ
ดาด้าลองชิมไหม
ดัง เพื่อนเขาสอนอ้ยู่
ไม่ได
ไม่ได้เหรอ
กินในห้องไม่ได้ค่ะ
เอาเดี๋ยวเราไปให้เพื่อนๆดูดีกว่า
ใช่ไหมเอมมี่ใช่ไหมเออ
นะ
เอมมี่เอาไหม
เราเคยซื้อแล้วใช่ไหมเออ
เราไม่เคยกินนะหรอ ว่าหอมจังเลยใช่หอม
แม่ดูก่อนลูก เอาลูกกลับมาหาที่นั่ง
ยายเราขายแบบ
อ๋อจริงเห
ค่ะ
นี้ยายจะขายเหรอ
รอใช่ยายเราขายค่ะหรอ
ปูเป้
อร่อยอ๋อดาด้าจะชิมดูสิ
ปูเป้กลับมาได้แล้วค่ะลูก
กินไม่ได้ก่อนคุณครูไม่อนุญาต
เดี๋ยวค่ะคุณครูรอก่อนอ๋อคุณไม่อนุญาต
ยังนะยังไม่ถึงเวลา
เนี่ยเอมี่เธอ
เห็นไหมเอมมี่เราเคย
หิวไหม
อ้าว
เห็นใช่ไหมเออ
ที่ลานวัด
ใช่ใช่วันนั้นที่เรา
ที่แม่พา
ปูเป้
ไปเจอกันนั้นใช่ไหมเราไปเจอ
ไปเที่ยว
เอมมี่แกะให้คุณครูพี่น้องดูก่อนค่ะ
เออ เราไปเจอกันวันนั้นนะ
เอาตบมือ1 ครั้ง ตบมือ2 ครั้ง
1 2
ตบให้ดังกว่านี้ 1 2ตบใหม่อีกที 1 2ตบให้ดีกว่าเดิม 1 2ลุกขึ้นยืนยืดเส้นยืดสายหน่อยค่ะในเมื่อเราเรียนเสร็จแล้วคราวนี้แหละ
1 2 1 2 1 2 ครูจะกลับแล้วเหรอคะ
พี่น้องสอนลูกแล้วเดี๋ยวพี่น้องจะให้ลูกรับประทานอาหาร ลูกหิวข้าวยังจะเที่ยงอยู่แล้ว
หิวแล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลง
แต่หิวขนมค่ะคุณครู
เดี๋ยวก่อนเอามือลงค่ะแล้วก็เต้นด้วยนะ
ได้ค่ะ
มากินข้าวสิมากินข้าวสิ
กับดีดีกับดีดีมีทั้งแกงและต้มยำมีทั้งแกงและต้มยำ
อ้าว
อำอำอำ
อ้าว
อำอำอำ
อีกเที่ยวหนึ่งค่ะลูก1 2 3
มากินข้าวสีมากินข้าวสีกับดีดีกับดีดีมีทั้งแกงและต้มยำมีทั้งแกงและต้มยำ
อ้าว
อำอำอำ
อ้าว
อำอำอำ
อ้าวยืนอยู่กับที่ เดี๋ยวในเมื่อเราเรียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่นงจะให้ลูกออกมาสรุปให้เพื่อนที่อยู่ทางบ้านฟัง ว่าวันนี้เรารับประทานอาหารชนิดใดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วอาหารชนิดใดไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายใครอาสาสมัครบ้างนะ อ้าวโนโน่เก่งมากต่อไปอีกคนนึงค่ะ อีกคนใครอยากเป็นคนเก่งวันนี้ โอเค เอลซี่กับ โรซี่ สรุปให้เพื่อนๆทางบ้านฟังหน่อยค่ะ เพื่อนๆรอฟังอยู่ค่ะ ลูกๆพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วดังๆเลยค่ะ ลูกขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปด้านหน้าเลยไม่ต้องกลัวค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ลูกเก่งมากเลย ดังๆค่ะ
อาหารที่มีประโยชน์นะคะ
ไม่คุยนะลูก
มีข้าวสวย มีอะไรอีกคะ
มีผัดผักด้วยค่ะ
อ๋อ แล้วก็มีผัดเผ็ดด้วยที่ครูพี่นงเอามาให้ดูนะคะ แล้วมีอะไรอีกคะที่สีเหลืองๆอะเมื่อกี้
ดังๆหน่อยลูก
กล้วยไข่ด้วยค่ะ
อ๋อ แล้วมีขนมอีกอย่างนึงขนมอะไรนะ
ขนมจากค่ะ
ดังอีกลูกดัง
มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย
แล้ว
เด็กๆเคยกินไหมคะ น้องอนุบาล1น้องอนุบาล2แล้วก็พี่อนุบาล3เคยกินไหมคะ แล้วก็ที่ไม่มีประโยชน์ล่ะคะ มีอะไรบ้าง
เป็นขนมกรอบๆนะคะ
แล้วก็อะไรอีกคะ
เด็กๆห้ามรับประทานรับทานเยอะไม่ได้นะคะลูก เพราะว่ามันมีผงชูรสอยู่ข้างในค่ะ
อีกอย่างนึงค่ะ
เป็นลูกอม แล้วก็หมากฝรั่งนะลูกเด็กๆทานไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพอทานแล้วลูกทานไปด้วยเคี้ยวไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยแล้วลงในหลอดลมนะคะ เดี๋ยวมันจะติดคอค่ะเด็กๆคะ
แล้วก็ทำให้ฟันผุด้วยนะคะ
ค่ะถ้าทานลูกอมถ้าไม่แปรงฟันก็ฟันผุค่ะ
เดี๋ยวมาฟังคุณครูพี่นงพูดต่อนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ให้คนเก่งหน่อยค่ะยืนอยู่กับพี่ก่อนนะคะ เอ๊ะวันนี้เป็นไงคะลูกๆสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เราเรียนหน่วยอะไรคะ
หน่วยอาหารมีประโยชน์ค่ะ
ค่ะเท่านั้นนะคะคุณครูพี่นง แล้วก็นักเรียนทั้งหมด ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
จ๋า